แบบฝึกหัด หกจุดสาม รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูเตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้นักเรียนคนละหนึ่งกล่อง แต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้นะคะ เขียนแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะ จำนวนนักเรียนที่ได้ของขวัญชนิดต่างๆ กำหนดให้รูปนี้นะคะ แทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนะคะ มาดูที่คำถามกันนะคะ มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมีกี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นสามคนนะคะ หนึ่งจุดสอง ถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่สามกล่อง แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด บวกกับสาม ก็จะเป็น ยี่สิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ครูติดแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนของเล่นในห้องเรียนไว้ดังนี้ จำนวนของเล่นชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็กำหนดให้รูปนี้นะคะ แทนจำนวนของเล่นหนึ่งชิ้นนะคะ จากแผนภูมิรูปภาพเติมคำตอบ สองจุดหนึ่ง นะคะ มีรูปนี้นะคะ จำนวนกี่ชิ้นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นนะคะ ต่อไป สองจุดสอง มีรูปเรือมากกว่ารูปรถอยู่กี่ชิ้นนะคะ เรือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะคะ มากกว่ารถ เจ็ดลบหนึ่ง ก็จะเป็น หก ชิ้นนะคะ ต่อไป สองจุดสาม ของเล่นที่มากที่สุดกับของเล่นที่น้อยที่สุดต่างกันอยู่กี่ชิ้นนะคะ มากที่สุด เจ็ด ชิ้น น้อยที่สุด หนึ่ง ชิ้นนะคะ เจ็ดลบหนึ่ง ก็จะเป็น หก ชิ้นนะคะ สองจุดสี่ ถ้ารถบรรทุกเนี่ยนะคะ หายไป สอง ชิ้นจะเหลือรถบรรทุกเนี่ยนะคะ อยู่กี่ชิ้นนะคะ รถบรรทุกมีอยู่ สาม นะคะ หายไป สอง ก็จะเหลือ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ต่อไป สองจุดห้า หลังเลิกเรียนหัวหน้าห้องนับจำนวนของเล่นที่เหลืออยู่ได้ดังนี้นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนของเล่นที่หายไปในช่องว่างนะคะ เริ่มกันที่รถบรรทุกนะคะ รถบรรทุกมี สาม นะคะ แล้วก็หัวหน้าห้องเช็คได้ สาม นะคะ เพราะฉะนั้นของเล่นไม่ได้หายไปนะคะ ต่อไปเฮลิคอปเตอร์นะคะ หัวหน้าห้องเช็คได้ สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชิ้นนะคะ แสดงว่าหายไป ห้าลบสี่ ก็จะเป็น หนึ่ง ชิ้นนะคะ ต่อไปเรือนะคะ หัวหน้าเช็คได้ ห้า ชิ้นนะคะ ซึ่งเรือมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ แสดงว่า เจ็ดลบห้า ก็จะเป็นหายไป สอง ชิ้นนะคะ ต่อไปรถนะคะ หัวหน้าห้องเช็คได้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ รถมีทั้งหมด หนึ่ง ชิ้น แสดงว่าไม่ได้หายไปนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ปอน ปอและปังเล่นเกมตอบปัญหา หากใครตอบถูกก่อนจะได้รับดาวเป็นรางวัลข้อละหนึ่งดวงนะคะ เขียนรอยขีดนี่นะคะ หรือเติมตัวเลขแสดงจำนวนดาวในช่องว่าง ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า นะคะ ตรงนี้เป็น สิบ มีอยู่แล้ว ห้า ก็จะขีดเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตรงนี้เป็น สี่ มีอยู่แล้ว หนึ่ง ก็จะขีดเพิ่มอีก สาม นะคะ ต่อไประบายสีนะคะ แสดงจำนวนดาวของปอนปอและปังในแผนภูมิรูปภาพ จำนวนดาวที่แต่ละคนได้นะคะ ปอนนะคะ มีอยู่ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปปังนะคะ มีอยู่ สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ต่อไปปอมีอยู่ สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ต่อไปเติมคำตอบนะคะ ปอนได้ดาว ก็จะเป็น ห้า ดวงนะคะ แสดงว่าปอนตอบปัญหาถูกก่อนคนอื่น ห้า ข้อนะคะ ต่อไป สามจุดสอง คนที่ตอบปัญหาถูกก่อนมากที่สุดคือ ก็จะเป็นปังนะคะ ต่อไป สามจุดสาม ปอนได้ดาวน้อยกว่าปังอยู่ ปอนมี ห้า ปังมี สิบ นะคะ สิบ ลบ ห้า ก็จะเป็น ห้า ดวงนะคะ แต่ได้มากกว่าปอ ปอมีอยู่ สี่ นะคะ ห้า ลบ สี่ ก็จะเป็น หนึ่ง นะคะ ต่อไป สามจุดสี่ ปอนและปอมีดาวรวมกัน ปอนมี ห้า ปอมี สี่ นะคะ รวมกันก็จะเป็น เก้า ดวง แต่ยังน้อยกว่าปัง ปังซึ่งมีอยู่ สิบ นะคะ สิบ ลบ เก้า ก็จะเป็น หนึ่ง ดวงนะคะ ต่อไป สามจุดห้า ถ้ามีปัญหาทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลยมีกี่ข้อนะคะ ปังมีสิบ ปอนมีห้า ปอมีสี่นะคะ ก็จะรวมกันได้สิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาที่ไม่มีใครตอบถูกเลยมีหนึ่งข้อนะคะ